สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเที่ยวกาญจนบุรีนะฮะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยเงิน 1,000 บาทนะฮะ เพื่อนเดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยเงิน 1,000 บาทนะฮะ
เรียบร้อยครับเพื่อนๆนี่ครับ 1,000 บาทนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับเพื่อนๆว่าเงิน
ไป เดี๋ยวลองดูนะว่าจะ
1,000 บาทจะพอหรือเปล่านะครับก่อนไปนะครับก็เติมน้ำมัน500นะครับเรียบร้อยครับเพื่อนๆ
ใช้ได้ นี่ครับ ค่าน้ำมัน500นะฮะเดี๋ยวเราครับเดินทางไปเมืองกาญนะฮะ
ครับเพื่อนๆเราก็เดินทางออกจากสุพรรณนะครับผมผ่านวัดป่าเลไลนะครับจากสุพรรณก็ประมาณ 2:30 นมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองกาญถึงแล้วครับกาญจนบุรีนะนี่เดี๋ยวเราก็เดินทางไปที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับก่อนถึงสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับจะมีตลาดขายอัญมณีนะครับจากสุพรรณมาถึงที่เมืองกาญก็ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงครับเดี๋ยวเรามาดูร้านหินกันดีกว่านะครับวันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนหินนะ
นี่ก่อนที่จะขึ้น เข้าสะพานแม่น้ำแควจะมีร้านขายอยู่เดี๋ยวเราก็ซื้อของ มาเปลี่ยนนะฮะ ของเก่ามันแตกหมดแล้วนะฮะอันนี้นะฮะเดี๋ยวเรา
ชื่อแรกคริสโตเนียลนะครับที่ผมใส่อยู่เรียกอีกชื่อหนึ่งก็หินเกล็ดมังกรครับ
เพิ่ม ให้มันใหญ่ขึ้นนะฮะ เป็นขนาด12นะครับจาก10เดี๋ยวเราก็ ให้มันใหญ่ขึ้น
หินพวกนี้จะมีพลังงานในตัวเองนะฮะ
อันนี้ของในร้านนะฮะ
ยังไงก็ลองศึกษากันดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบใส่หินหรือก็หยกนะครับร้านนี้มีเยอะมากนะครับเพื่อนๆไงก็ลองแวะเข้ามาดูก่อนนะครับก่อนที่จะไปเที่ยวสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับเรียบร้อยครับเพื่อนๆ
พลังงาน ไม่เชื่อก็ ลบหลู่ อันนี้เป็นแหวนหยกนะฮะเดี๋ยวเราดูไปใส่สักหนึ่งอันนะฮะ
จบที่ร้านนี้ไป400 บาทครับแหวนหยก120ครับเปลี่ยนหินคริสโตเนียล 280ครับผม400 บาทนะครับร้านนี้ออกจากร้านหินก็มาร้านหมวกครับร้านนี้เมียผมก็เลือกหมวกไป1ใบมีหลากหลายไปละ100
ได้นะฮะ ได้ครับได้
บาทนะครับไปสะพานข้ามแม่น้ำแควครับ
เราก็ไปที่สะพานแม่น้ำแควนะครับอันนี้นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศนะฮะเต็มเลยนะฮะ
ถึงแล้วนะครับเพื่อนๆสะพานข้ามแม่น้ำแควครับนี่ครับยิ่งใหญ่มากครับอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับสร้างโดยเชลยศึกนะครับผมอันนี้นักท่องเที่ยวเยอะเป็นพิเศษครับเดี๋ยวเราขึ้นไปเดินบนสะพานครับ
นี่ครับ ที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ
วันนี้นักท่องเที่ยวจะเยอะเป็นพิเศษนะครับส่วนมากจะเป็นชาวเอเชียนะครับญี่ปุ่นกับเกาหลีครับผมเราก็เจอสาวญี่ปุ่นหนึ่งคนนะแต่จะหลงจากคณะทัวร์นะครับเพื่อนๆเข้าไปทักทายขอถ่ายรูปครับ
เราก็มาถึง นี่ครับ อันนี้ นักท่องเที่ยวมาจาก ญี่ปุ่นนะฮะญี่ปุ่น
ครับเดินไปก็เริ่มหิวนะครับเพื่อนๆเราก็ลงจากสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับมาเจอร้านลูกชิ้นป้าร้านหนึ่งลูกชิ้นไม้ละ10
แม่ค้าใจดี
บาทนะครับอ้าวสาวญี่ปุ่นคนเมื่อกี้ปิ้งลูกชิ้นซะแล้วก็ซื้อลูกชิ้นป้าไป3ไม้นะครับแต่ป้าให้4ไม้นะครับคิด3ไม้แถมให้1ไม้ครับแหมเจอคนใจดีซะด้วยเรียบร้อยครับเพื่อนๆจ่ายค่าลูกชิ้นร้านนี้ไปอีก30 บาทนะครับ
ค่าลูกชิ้น30 บาท
ครับเพื่อนๆเวลามีจำกัดนะครับเดี๋ยวเราต้องรีบกลับสุพรรณเพื่อไปรับนักเรียนนะ4 โมงเย็นนะครับออกจากสะพานข้ามแม่น้ำแควไปร้านอาหารกบทอดครับ
อาหารกบทอดนะครับเพื่อนๆ
เรามาถึงร้านอาหารกบทอดเวลาประมาณเที่ยง 40 นาทีบรรยากาศในร้านนะครับคนเต็มร้านเลยนะครับรายการอาหารครับผมก็สั่งกับข้าวไป3อย่างนะครับมีชูชีกบกบทอดกระเทียมครับผัดน้ำปลาครับที่ร้านทำอาหารได้ไวมากนะครับนี่น่าจะเป็นเจ้าของร้านนะขอรับลูกค้าอยู่หน้าเคาน์เตอร์เลยครับรายการอาหารกันเลยครับมาแล้วครับครั้งแรกเลยนะครับกับการกินชูชีกบเดี๋ยวลองไปชิมกันเลยครับ
ห้องเลย ใหญ่มาก ชูชีกบที่กินครั้งแรกมั้ยเนี่ย ไม่เคยกินนะชูชีกบเพื่อน นี่ครับ ครั้งแรกนะฮะชูชีกบ เข้าปากอ่ะ อร่อยว่ะ
เมนูที่ 2 ครับเพื่อนๆกบทอดครับเพื่อนๆจานเล็กนะครับมาเยอะมาก
นี่มาแล้วครับ กี่ตัวเอ่ยหนึ่งสอง สองตัวครึ่งเหรอจานเล็กนะฮะ300นะครับเน้นๆเลยนะ กบ ตัวใหญ่มาก ขายใหญ่มาก
แล้วก็มีกะหล่ำผัดน้ำปลาอีกหนึ่งอย่างนะครับค่าอาหารที่ร้านกบเช็คบิลแล้วก็จบที่570
มี3 อย่างฮะ
บาทครับสรุปยอดวันนี้นะครับงบไว้ 1,000 บาทค่าใช้จ่ายตั้งแต่เช้านะเติมน้ำมัน500ค่าใช้จ่ายที่ร้านอัญมณี400ค่าลูกชิ้นสัตว์ค่าอาหาร570รวมทั้งหมด 1,600 บาทมา600 บาทครับเพื่อนทุกคนก็อย่าลืมหากิจกรรมดีๆให้กับตัวเองและครอบครัวเพื่อเติมพลังงานให้กับชีวิตจะได้ต่อสู้กับการงานสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตเองครับจบทริปสุพรรณกาญจนบุรี1วันนะครับด้วยเงิน
ที่สะพานข้ามแม่น้ำแคว
1,000 บาทเกินไป 600 นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาทำคลิปเพื่อนได้ชมกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
เพื่อนเดี๋ยวเราไป ดูเที่ยวที่อื่นกันต่อนะฮะครับผม